มาเอาโชคเอาลาภด้วยกันจ้าพี่น้อง วันนี้อ้อมพาเพื่อนๆมาจุดธูปขอโชคขอลาภองค์พ่อพิฆเนศและก็ตากับยายนะคะ ที่ตั้งอยู่ที่อุทยานพระพิฆเนศร้าง ที่ตะเคียนเตี้ยบางละมุงจังหวัดชลบุรีที่ตอนนี้กำลังดังมากๆนะคะ ผู้คนหลั่งไหลมาขอโชคขอลาภกันเยอะมาก และก็มีคนได้โชคได้ลาภได้ถูกหวยรวยเบอร์ได้เงินเป็นล้านเป็นแสนกันเยอะ และส่วนตัวอ้อมเองก็ถูกก็เคยถูกเหมือนกันนะคะ เมื่อห้าปีที่แล้วนะคะ อ้อมก็ถูกรางวัลที่สี่ สิบห้าใบ แต่ว่าแบ่งให้ให้เพื่อนให้พี่อะค่ะ คนละห้าใบ อ้อมก็เก็บไว้ห้าใบนะคะ แล้วก็ตรงศาลตายายตรงนี้เนี่ยนะคะ ที่นั่งจุดธูปอยู่นี่แหละค่ะ ก็เคยให้โชคให้ลาภอ้อมมาแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะค่อยเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้อ้อมมาคนเยอะมากๆเลยนะคะ เยอะมากแล้วก็แต่ว่าดีที่เขาทำที่จอดรถให้ใหม่ เขาเกตที่เกตทาง มีลานจอดรถ โอ้โห กว้างขวางเลยนะคะ ของกินก็เยอะ แล้วก็ของไหว้ก็มีขายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่เหมือนเมื่อห้าปีที่แล้วที่อ้อมมาคือแบบ โอ้โห ยังเป็น เป็นป่าอยู่เลยนะคะ ตอนนั้น อ้อมขออ่าให้เพื่อนๆก็ลุ้นเลขไปนะคะ อ้อมก็จะเท้าความเมื่อห้าปีที่แล้วนะคะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ อ้อมก็มาที่นี่สองครั้ง ครั้งแรกก็มาพี่เขาพามานะคะ ก็มาแล้วอ้อมก็มาขอโชคขอลาภ พอกลับไปอ้อมก็ได้มีโชคมีลาภ ได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สี่ค่ะ ถูกสิบห้าใบ คือแต่ว่าสิบห้าใบนะคือ อ่าคนตาบอดมายัดใส่มือให้เรา แล้วอ้อมก็เลยแบ่งให้กับพี่เขาไปคนละห้าใบนะคะ อ้อมก็เก็บไว้ห้าใบ ก็เลยถูกห้าใบ แต่ว่าได้ชุดนั้นมาน่ะ ชุดสิบห้าใบนะคะ รางวัลที่สี่นะคะ แล้วก็ตรงหน้าศาลตายายที่นั่งจุดอยู่นี้ อ้อมก็มาคราวนั้นน่ะ อ้อมก็มานั่งขอโชคขอลาภเสร็จแล้วอ้อมก็หันไปเห็นตรงในในบึงนะคะ เขาจะมีบึงอยู่ข้างหน้าตายาย อ้อมก็เห็นกบตัวใหญ่มาก แล้วก็เป็นกบสีทอง อ้อมก็นึกว่าเป็นกบยาง นึกว่าเป็นกบปลอมนะคะ ก็เลยจะไปถ่ายรูปเล่น ทีนี้อ้อมก็เลยเอื้อมมือไปจนไปจับโดนหลังเขาเลยค่ะ เขาก็เลยกระโดดหนี อ้อมก็ตกใจ อ้อมว่าอ้าวกบจริงเหรอ นึกว่ากบปลอม ก็พากันตีเลขเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ ก็ปรากฏว่าถูกหวยจริงๆ ถูกเลขเจ็ดเก้าค่ะ ตากับยายตรงนี้ก็ให้โชค ทั้งองค์พ่อพิฆเนศที่นี่ก็ให้โชคเหมือนกันนะคะ ไม่ธรรมดา แล้วก็อ้อมก็ขอพูดถึงเมื่อปีที่แล้วนะคะ อ้อมนอนป่วย คือป่วยแรงมาก ป่วยหนักมาก คือเป็นตับอักเสบค่ะ ค่าตับขึ้นสูงมาก เนื่องจากอ้อมดื่มหนัก ดื่มหนักไม่พอแถมชอบกินยานะคะ กินยาปฏิชีวนะ กินเหล้า กินเบียร์ แล้วก็มากินยาเสร็จแล้วก็เลยเป็นตับอักเสบขั้นรุนแรง นอนเจ็บ คิดว่าตัวเองจะตายแล้วด้วยซ้ำนะคะ นอนเจ็บทรมานมาก แล้วในขณะที่นอนเจ็บปวดแต่ละวันนะคะ แต่ละคืนคือ ตั้งจิตส่งกระแสจิตถึงองค์พ่อพิฆเนศที่นี่นะคะ ขอให้องค์พ่อพิฆเนศท่านช่วยช่วยให้ลูกรอดพ้นจากกรรมครั้งนี้คือรู้สึกว่าตัวเองกำลังกำลังเสวยกรรมอยู่ ตัวเองกำลังรับทุกกรรมที่เราเคยทำมาค่ะ มันส่งผลให้เราเจ็บปวด ก็เลยขอองค์พ่อพิฆเนศว่าขอให้ลูกอ่ะได้พ้นจากบ่วงกรรมช่วงนี้ ลูกยังไม่อยากตาย ลูกอายุยังน้อยอยู่ ขอให้ลูกได้ กลับมามีชีวิตได้ปกติ แล้วลูกจะกลับมาไหว้องค์พ่อพิฆเนศที่นี่ อ้อมป่วยอยู่ปีกว่านะคะ เพื่อนๆตับอักเสบไม่ธรรมดาเลยนะ จนคิดว่าตัวเองจะตายแล้วด้วยซ้ำนะคะ คือมันเจ็บปวดทรมานมาก และสุดท้ายตอนนี้อ้อมก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ถามว่าหายไหม ไม่หายเป็นปลิดทิ้ง โรคตับอักเสบไม่หายเป็นปลิดทิ้งนะคะ แค่ว่าอาการดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บไม่ทรมานเหมือนคราวนั้นแล้ว แล้วก็คือที่สิ่งที่อ้อมขอพระพิฆเนศไป อ้อมขอให้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ไม่ต้องนอนเจ็บ ไม่ต้องนอนป่วย ไม่ต้องนอนเป็นผักอยู่กับที่อะค่ะ ให้ตัวเองได้ออกมาทำงาน ให้ตัวเองได้มาไปไหนมาไหนได้ตามปกติ แล้วอ้อมก็ได้มีโอกาสได้กลับมาหาองค์พ่อพิฆเนศอีกครั้ง แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ตัวเราดีขึ้น แล้วองค์พ่อพิฆเนศก็มาบูม แล้วอ้อมก็เลยได้มาไหว้ท่าน คือเป็นอะไรที่ขนลุกมากๆเลยค่ะ วันแรกที่อ้อมมา อ้อมมองหน้าท่านคือแบบโอ้น้ำตาแทบไหลเลยนะคะ อุ้ย เดี๋ยวขนลุกขนลุก วันนั้นอ้อมมาตัวล่าสุดนะคะ ไม่ใช่ครั้งนี้ อันนี้เป็นวันที่เก้านะคะ แล้วก็วันที่หนึ่งสิงหาอ้อมก็มานะคะ วันที่หนึ่งสิงหาอ้อมก็มาไหว้ท่าน โอ้ เป็นอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าเหมือนได้กลับมา ได้เหมือนได้มีชีวิตใหม่ ที่ได้พาตัวเองอะค่ะ มา มาไหว้ท่านนะคะ มากราบ แล้วก็มาขอบพระคุณท่านด้วยที่ช่วยให้ลูกได้ ได้หาย หายจากความเจ็บปวดที่ทรมานนะคะเพื่อนๆ แล้วโดยส่วนตัวอ้อมเองอ้อมก็นับถือองค์พระพิฆเนศอยู่แล้วนะคะ ที่บ้านอ้อมก็มีสององค์ มีองค์ใหญ่มากอยู่หน้าบ้าน แล้วก็อีกในห้องพระก็มีอีกนะคะ อ้อมก็จะสวดมนต์ขอพรท่านเป็นประจำนะคะ แต่มีองค์เนี้ยที่อ้อมคิดถึงที่อ้อมนอนนึกถึงตลอดว่า
อยากมาไหว้ท่านนะคะ เพราะว่าช่วงหนึ่งเขาก็ปิดตรงนี้ไปเป็นปีเลยนะคะ ก็ไม่มีโอกาสได้มาไหว้
แต่ในที่สุดสถานที่แห่งนี้ก็เปิดขึ้นอีกครั้งนะคะ เราก็อ้อมก็ได้มาไหว้ท่านทีนี้อ้อมก็จะหมั่นมาเรื่อยๆค่ะ ถึงไม่ต้องไม่ต้องมาหาไม่ต้องมาขอโชคนะคะ ก็คือมาไหว้เหมือนเรามาไหว้พ่อ มาไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือที่เขารักและเอ็นดูเรานะคะ ก็ต้องหมั่นมาไหว้ค่ะ ไม่ใช่ว่ามาแค่เดือนละครั้งเพื่อมาขอหวยอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ดีนะคะ โอ้โห เลขไหม งามค่ะพี่น้อง ชัดแจ๋วแหววนะคะ ชัดแจ๋วแหววก็จริงนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ กฎของการขอโชคลาภกับเทพนะคะ เทพภาษาเทพคือเลขเก้าก็สามารถตีลังกาเป็นเลขหกได้นะคะ
ส่วนเลขเจ็ดก็สามารถเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งเหมือนงวดที่แล้วอ้อมจุดได้เจ็ดเจ็ดแต่ว่าอ้อมก็ไปซื้อหนึ่งหนึ่งก็ถูกจริงๆนะคะเพื่อนๆจ๋าอ้อมบอกประจำว่าอย่าลืมว่าภาษาเทพเขาไม่เหมือนภาษามนุษย์อย่างเรานะคะเทพเขาก็ไม่ได้เข้าโรงเรียนไม่ได้ไปเรียนหนังสือเหมือนเรานะเขาไม่รู้ว่าเลขเก้าเลขเจ็ดเลขหนึ่งแต่เขาก็พยายามจะส่งให้อย่างนี้นะคะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นเลขอะไรนะคะแต่เรารู้เสร็จแล้วเราก็มาจับตีลังกงตีลังกาใส่กันเอาก็ได้นะคะยังไงก็ขอให้เราได้มีโชคมีลาภด้วยกันให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคู่ทุกคนนะคะหากใครได้มีโชคมีลาภแล้วก็อย่าลืมนำของมาถวายองค์พ่อพิฆเนศและก็ศาลตากับยายนะที่แห่งนี้ด้วยนะคะหรือถ้าเกิดใครอยากร่วมบุญกับอ้อมในการที่จะทำทานเอาข้าวให้น้องหมาก็สามารถขอแอดไลน์ ไอ ดี อ้อมได้เลยนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆ